แต่มาให้กำลังใจพี่บอยเลย
ขอบคุณครับไปไหนมาครับวันนี้
วันนี้ไป จริงๆจะไปอ่างทองอะค่ะ
ไปทำอะไรฮะ
พี่การมีทีวีสามสัญจร
โอ้เราไม่ไปฮะ
ก็มาหาพี่บอยไง
ผมว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ขัดข้องอะไรทางนู้นแน่นอนถึงมาทางนี้
อยากดูพี่บอยปั่นจักรยานตอนแรกนึกว่าใส่ขาสั้น
ครับผม <laughs> อันนี้แหละ
อะไรบ้าง
อันนั้นรัดตุง
สวนแปลกๆก็เข้ามาปั่นเปิดกันทั้งวันทั้งคืน
<laughs> ใช่แล้วก็คนที่ชอบมาปั่นคงสนุกแหละเพราะว่ามันเหมือนมีด่านอะไรแบบให้ทดสอบหลายด่านอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะมีด่านที่เจอแบบตุ๊ดเติร์ดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
<laughs> คุณมาปั่นสิครับ
อ้าว
เอานี่เป็นเหรอครับเนี่ย
ใช่หรือเปล่าคะ
<laughs>
พี่บอย
อ้าวนึกว่าเป็นผู้หญิง
อ้าว ไม่รู้เหรอ
<laughs>
พี่บอย
ครับผม
วันใหม่เป็นไงบ้างอ่ะไปโรงเรียน
ดี ตอนนี้ปิดเทอมแล้วเพราะว่าเปิดเทอมแป๊บเดียวเปิดเทอมซัมเมอร์ไง10 วัน
เฮ้ย บ้านเรียนไปกี่วันเนี่ย
10 วัน
อ๋อเหรอ
เป็นวันนี้เรียนซัมเมอร์วันสุดท้าย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอีกสักรู้สึกว่าจะอีกสัก2 อาทิตย์มั้งเปิดเทอมจริง
อ่า
อันนี้เรียนซัมเมอร์เปิดกับไปลองทดลองเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับแบบว่า
อ่า แล้วนางเป็นไงบ้างคะ happy
นางก็ happy ดีแบบเจอเพื่อนมีกิจกรรมเยอะไง
ค่ะ
นางก็จะแบบว่า เป็นหัวโจกนิดๆผู้นำเพราะว่านางเหมือนจะโตกว่าเด็กคนอื่นนิดหน่อย
ผู้นำ อ่ามี
มีวันแรกๆอ่ะมีร้องไห้หาแม่นิดหน่อยก็ตามภาษาเด็กอ่ะเนาะแล้วก็มีอีกวันหนึ่งอ่ะร้องไห้เพราะว่าตกใจกลัวฟ้าผ่า
อ่า อ๋ออุ้ยมีข่าวไปถึงนู่นเลยอ่ะ
อะไรฮะ
อิงฟ้าล่ะคะ
อ๋อเห็นแล้ววันนี้ไม่เป็นไรเป็นรูปแบบวันนั้นไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วก็เจออากูกับอิงฟ้าเดินสวนกันก็ทักทายกันสวัสดีแล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะแต่พี่อิงฟ้ามีข่าวพี่ฮั่นอยู่พอดีไง
ไม่มีอะไรเพราะว่ากับอิงฟ้าเราผมก็รู้จักเพิ่งรู้จักไม่นานเหมือนกันนะเพราะว่ารู้จักตอนที่คอนเสิร์ตเรามากๆอะไรเพราะว่าอิงฟ้าเขาเป็นคนทำคอนเสิร์ตนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะเขา
ไม่ได้เจอใครเลยช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยคุณได้เจอใครบ้างครับช่วงนี้
ทำอะไรยุ่งอยู่อะคะ
พี่การเป็นไงครับนี่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณพี่การเป็นไงครับ
อะไรนะคะ
คุณกับพี่การตอนนี้เป็นไงครับทะเลาะกันไหมทะเลาะกันไหม
เรื่อยๆแต่ตอนนี้อ่างทองไม่มีเพื่อนกำลังเหงาอยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อดีใจกับพี่กันด้วยครับผมได้รางวัลขวัญใจมหาชนจากคมชัดลึก Very great ฮะ
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวผมเป็นแฟนคลับพี่กัน
อยากถามถึงพี่คู่เจมส์จีเบลล่าหน่อยค่ะเขาน่ารักขนาดไหนคะ
ครับผม ก็โอเคนะครับผม
รูปภาพหน่อยอะเคลียร์รูปภาพ
รู้ภาพอะไรฮะ
รูปภาพ แกงล่ม
อ๋อที่ว่าไม่มีมิ้นท์ใช่ไหมความจริงไม่มีอะไรเลยเพราะว่าวันนั้นมิ้นท์เขาไม่